สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำภาพเดินขึ้นดอยนะ เป็นวิดีโอเดินขึ้นดอยแบบเนี้ย ลัดน้ำลัดภูเขาขึ้นไป เดินไปจนสุดนู่นเลยค่ะ ไปจนสุดลูกหูลูกตานู่นเลย มีวิธีการอย่างไรง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวดูตามขั้นตอน จะได้ภาพสวยๆ เตรียมภาพสองภาพเป็นไฟล์วิดีโอนะคะ ภาพที่หนึ่งเดินขึ้นที่สูงแบบเนี้ยค่ะ เดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปจนสุดเลย เป็นภาพที่หนึ่งมีความยาว 17 วิที่เราทำนะคะ 17 วินาที ภาพที่สองก็เป็นภาพที่เราถ่ายทิวทัศน์อะไรมานะคะ เป็นน้ำเป็นเขาเนี่ย ให้มีความยาว 17 วิเท่ากับภาพที่หนึ่งนะคะ เตรียมไว้แบบนี้สองภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อผ่านแอป CapCut ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ไปโหลดมาเลยแอป CapCut แบบนี้เลือกภาพที่หนึ่งที่สองแล้วก็กดไปที่ภาพซ้อนนะถัดไปก็กดไปที่ลบ background ลบ background อัตโนมัตินะคะ เป็นขั้นตอนถัดไป background ของภาพที่หนึ่งที่เราเลือกไว้เป็นภาพที่ไม่มีหลังข้างหลังภาพก็จะมาซ้อนอยู่กับภาพที่สองที่เราเตรียมไว้นะคะ เดินขึ้นไปแบบนี้ background ของภาพที่หนึ่งก็จะเลือนหายไปกลายเป็นภาพหลังของ background แผ่นที่สองภาพที่สองนะคะ เป็นภาพที่เดินขึ้นไป น่ารักน่ารักแบบนี้ลองไปหัดทำกันดูนะคะ ง่ายๆนะ สามารถย่อขยายได้นะคะ เพื่อนๆลองไปหัดทำดูให้เหมาะสมกับภาพ